นี่นะครับ มาแต่ละที่นะฮะโหอยากเล่นน้ำสุดๆเลยนะฮะ อันนี้คือ จุดกางเต็นท์บ้านอิ่มสุขนั่นเองนะฮะ นี่เลย ก็เป็นจุดกางเต็นท์ที่มีบ้านพักด้วยนั่นเองนะฮะทำอาหารได้ ไปดูใกล้ๆกันเลยนะฮะ นี่แหละฮะก็เดี๋ยวจอดเต็นท์กันเขาเรียกจอดรถกันด้านบนนะฮะแล้วก็กางเต็นท์ด้านล่างพื้นที่กว้างมากๆเลยนะฮะ แล้วก็เรียบ เหมาะแก่การกางเต็นท์เป็นอย่างมาก นี่ฮะแต่คนส่วนมากก็คงจะกางหันหน้าไปทางริมน้ำไปก่อน นี่ฮะยังได้อีกเยอะเลย ครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านมุมของพื้นที่แล้วนะ นี่ โอ้ได้ฟีลมากเลย ผมพาเดินชมแล้วกันนะ ก็ค่ากางเต็นท์นะฮะก็มันมี2 rate ก็คือ300บาทก็จะเป็นเต็นท์เล็กๆเงี้ยเขาจะคิดเต็นท์ละ300บาทนะฮะจะกี่คนก็แล้วแต่นะฮะ อย่างเงี้ยสองเต็นท์ก็600นะฮะ ก็มา6คนก็คนละ100นั่นเองนะครับมีไฟพ่วงด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นเต็นท์ใหญ่แบบเนี้ย เขาน่าจะคิด500บาทนะฮะ ก็ต้องมา5คนนะแต่ถ้ามาน้อยก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นั่นเอง นี่กำลังเริ่มเลยนะฮะ โอเค นี่ฮะอย่างที่บอกว่าบริเวณพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากนะ แต่ไม่มีใครเล่นน้ำเลยนะ หรือว่ารอเย็นกว่านี้ นะครับอย่างเงี้ยเต็นท์อย่างเงี้ยก็ตีว่า300บาทนะฮะ นี่มีไฟพ่วง อยู่ด้านล่างนี้นั่นเอง นี่นะฮะนี่ สามารถทำอาหารได้สั่งอาหารได้นะฮะ แล้วก็มีจุดนี่เลย จุดโดดน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวขึ้นไปดู นี่ด้านบนนะฮะเป็น เขาบอกไว้สำหรับทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานาอ๋อไว้โดดน้ำนี่ไง มีเชือกอยู่ นี่ฮะ แหมก็ เพิ่มความสนุกอีกอย่าง นะครับ ให้ดูด้านล่างนะฮะนี่ ก็มีแพเล็กๆนั่งเล่นนะฮะ ก็สามารถกางเต็นท์ได้โดยรอบ นั่นเอง แม่แต่ที่นี่ดูดีนะ ดูเขาเรียกสิ่งอำนวยความสะดวกก็โอเคอยู่โทรศัพท์อาจจะอ่อนไปนิดนึง นี่นะฮะ บริเวณโดยรอบเลย นี่นะฮะ ได้ฟีลสุดๆ เนี่ยเราก็กางกันริมน้ำแบบนี้เลยนะฮะ โกแมนตัวนี้นี่เริ่มเห็นคนใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะ บริเวณนู้นจะเป็นบริเวณสำหรับบ้านพักคนที่มาพักบ้านนะก็ เขาก็แบ่งเป็นสัดส่วนนะฮะด้านบนก็จะเป็นร้านอาหารนะห้องน้ำอยู่บริเวณนู้นนะครับ แล้วก็รถก็ไปจอดกันด้านบนนู้นเลยนะฮะ ไม่น่าจะเอาลงมาได้ แต่ก็ไม่ไกลนะฮะ โอเคเลยครับ ก็ประมาณนี้นะ ถือว่าร่มรื่นมากตอนนี้ เย็นสบาย นี่เลย นะฮะโหดูน้ำไหลเย็นสบายมาก โอเคครับ